อ่าฮัลโหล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  ก็มาสอนโหลดไหมครับ นะนี่แนมต้น แล้วก็หลายๆคนอย่างแรกเข้า Microsoft Microsoft เสร็จเลื่อนมาล่างสุด ดูที่การศึกษา เอา Office สำหรับนักเรียน กดไป กดไปเสร็จปุ๊บ ก็มาใส่สมัครตรงนี้ โดยใช้ Gmail ของโรงเรียน เราต้องสมัคร Account ก่อน Login Account ของ Microsoft ก่อน Login Account เนี่ยลงชื่อเข้าใช้ใช่ไหม ใส่ใส่ไป ใส่ไปถัดไป เออใส่อีเมลของโรงเรียนกด ศึกษางานโรงเรียนช่างๆมันเถอะ มันก็เลื่อนไปล่างสุด Office แล้วก็ใส่ Gmail ไป พอสมัคร สมัครเสร็จปุ๊บใช่ไหมก็แค่นั้นแหละ ไม่ต้องไปดาวน์โหลดอะไรก็แค่ หรือไม่ก็ไม่ต้องสมัครก็ได้มั้งลองใช้อีเมลอันนั้นนะแล้วก็มาใส่ใน Minecraft กดที่เกม เข้าเว็บ Minecraft กดที่เกม กดที่ Minecraft Dedication อะไรสักอย่างก็ได้ช่างมันอ่านไม่ออกเว้ย แล้วก็ get start แล้วก็ใส่อีเมลที่เราใช้ สมัคร Account อะ สมัคร Account นี้ หรือไม่ก็อันนี้ก็ได้ นั่นแหละใส่ไป แล้วก็กด submit เสร็จปุ๊บมันก็จะเด้งหน้าดาวน์โหลดมา เด้งหน้าดาวน์โหลดมาแล้วก็กด start download start download เสร็จ พอมันดาวน์โหลดเสร็จก็กด open open เสร็จแล้วก็กดอะไรไม่รู้ช่างมันเถอะกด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 ไปจบเสร็จโอเค